นี่อันนี้ตัวใหญ่นะ บุกฟาร์มหอยแครงงมหอยแครงเองครั้งแรกในชีวิต เสร็จแน่ น้ำจิ้มซีฟู้ดรออยู่ค่ะ นี่ก็พอกไปเลยสิคะ สดแน่นอนเพราะเก็บเองกับมือนะ แกใครน้ำลายแตกกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยค่ะ มันเป็นแบบเปลือกเห็นเลยนะคุณพ่อเนาะเป็นก็คือเห็นเป็นหอยแครงตัวหนึ่งเลยอะหอยหอยหอย วันนี้หนูหรี่จะกินหอยเอ้ยหอยอะไรล่ะจ๊ะก็บอกว่าหอยแครงละสิ หลายคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าหนูหรี่ชอบกินหอยแครงขนาดไหน ต้องซื้อหอยแครงกินแล้วก็ต้องลวกกินที่ตลาดแบบสดๆ แต่จะบอกว่าวันนี้เธอมันจะไม่มีการสดไปกว่านี้แล้วนะคะเพราะวันนี้เราบุกมาถึงฟาร์มหอยแครงวรเดชฟาร์มบรรยากาศดีมากอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ สมุทรสงครามนะคะ หรือว่าคลองโคนสวัสดีค่ะนี่เลยคุณพ่อวรเดชนะคะ
ครับเชิญครับ
เจ้าของฟาร์มวรเดชฟาร์มกว้างมาก
150 ไร่
150 ไร่สาเหตุหลักเลยที่คุณพ่อได้มาทำโรงเพาะหอยเนี่ยเพราะอะไรเราไม่สามารถไปจับตามทะเลได้เลยเหรอคะ
ใช่ ของปัญหาที่เกิดขึ้นถึงของโรงเพาะหอยเนี่ยคือเกษตรกรของคลองโคนหรือผู้เลี้ยงหอยเนี่ยครับประสบปัญหากับสายพันธุ์ความต้องการสูงพ่อค้าก็แสวงหาสายพันธุ์มาให้ครับ
ค่ะ ใช่บางทีมันไม่มีหรือบางทีมันแบบไม่สดเท่าที่เราอยากได้หายาก
ใช่ใช่ใช่มันหายากใช่ก็เลยไปเอาไอ้หอยต่างถิ่นมาให้หอยต่างที่ที่ไม่สามารถเข้ากับน้ำของเราได้ในพื้นที่ทางสภาเกษตรจังหวัดเนี่ยก็มีความสนิทสนมกับทางสวก
อ๋อ โซก็
ผมต้องการอย่างยิ่งเลยคือเรื่องเพาะพันธุ์หอยแครงที่มีได้วันนี้ก็ขอขอบคุณ2หน่วยงานนี้
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสภาเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็ท่านดร.วิชาญของสวกดร.สุกิจนะครับของม.เกษตรนะเข้ามาเป็นหัวหน้าทีมให้นะครับให้ท่านผอ.ธเนศซึ่งเป็นผู้ทรงของสวกเนี่ยเข้ามาเป็นผู้ร่วมวิจัยเป็นที่ปรึกษาโครงการแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือได้ความรู้จากคลองวานให้ความรู้ให้
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรเราเนี่ยไปอบรมครับ
เดี๋ยวขออนุญาตรบกวนคุณพ่อพาเยี่ยมฟาร์มหน่อยและหนูหรี่จะสามารถลงไปเก็บหอยได้ด้วยตัวเองได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวจะพาลงน้ำ
มาแล้วต้องจับหอยจะไม่ค่อยถนัดจับหอยสักเท่าไหร่แต่วันนี้เดี๋ยวให้คุณพ่อสอนจับหอยหน่อย
ได้เลยได้เลย
ใหญ่ขนาดแล้วคุณพ่อมีลูกชายหรือเปล่า
ครับมีครับมี2 คน
อุ้ยแล้วมีลูกสะใภ้หรือยัง
ยังเลย
โอ้ย เผลอๆอาจจะได้เป็นลูกสะใภ้ฟาร์มหอยก็ได้วันนี้เธอนี่ก็คือเป็นที่แค่เฉพาะไว้พักน้ำที่เป็นเก็บหอยจริงๆอ่ะเดี๋ยวต้องนั่งเรือไปเหรอคะ
ใช่ นั่งเดี๋ยวนั่งเรือไปอีกทีหนึ่งครับนี่นะครับโรงเพาะหอยที่เราใฝ่ฝันกันมาเราอยากได้สวกก็เนรมิตให้เราแล้ว
อ๋อได้แต่ อ๋อ คุณพ่อตอนนี้ความรู้สึกหนูมาเลยรู้ไหมอยากเล่นน้ำสงกรานต์มากแบบ
ครับ
feeling แบบไปเป็นถังสาดน้ำ
ใช่ถังที่อยู่ของลูกหอยแล้ว
อ๋อ
นะครับพอหอยเราเพาะได้มาก็จะมาใส่อยู่ที่นี่
ค่ะ
เป็นถังอนุบาลลูกหอย
แล้วหอยเขากินอะไรอ่ะเขากินอาหารใช่ไหมแพลงก์ตอน
หอยกินแพลงก์ต้นครับกินแพลงก์ต้นไม่รู้หอยครับ
รูหอยหมดเลย
ใช่ครับ
ว้ายวันนี้เรามาเห็นรูหอย
สวัสดีครับ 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 สุกฤตนิมิตกุลนะครับ จากคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ที่กำลังทำอยู่ก็คือส่องหอยครับ
ไม่ค่อยชอบส่องหอยชอบส่องอย่างอื่นแต่ว่าวันนี้มาถึงฟาร์มหอยแล้วอยากลองส่องเองบ้าง
งานวิจัยตัวนี้นะครับเป็นความร่วมมือกันระหว่างภาคเอกชนก็คือคุณพ่อวรเดช
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กรมประมงนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
ร่วมมือกัน3หน่วยงานแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับคือผู้ให้ทุนสนับสนุนในโครงการนะครับก็คือสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรเป็นองค์กรมหาชนนะครับที่ให้ทุนสนับสนุนในการจัดทำโครงการในครั้งนี้เพื่อที่จะนำความรู้แล้วก็ทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเพาะอนุบาลพันธุ์หอยแครง
ค่ะ
ทำในฟาร์มเอกชนจริงจังแล้วไปใช้ในทางการค้าได้ในอนาคตทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการ1บริหารโครงการ2ความรู้ทางสรีรวิทยาแล้วก็ความรู้ทางชีววิทยาของหอยแครงครับ
อยากให้น้องพลสอนหนูหรี่ส่องหอยหน่อยอ่ะสอนพี่ส่องหอยหน่อยมันเป็นแบบเปลือกเห็นเลยนะคุณพ่อเนาะเป็นก็คือเห็นเป็นหอยแครงตัวหนึ่งเลยอะแล้วหลายตัวมากเพราะเราดูดมาหลายตัวมากคือถ้าเกิดใครดูคลิปหนูหรี่บ่อยๆอะตัวประมาณนี้แหละที่หนูหรี่กินแสดงว่าหนูหรี่กินพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันแบบจริงจังมากคุณสมบัติพ่อแม่พันธุ์ที่ดีต้องเป็นยังไงบ้างคุณพี่
ได้เลยได้
คือต้องตัวใหญ่เนื่องจากว่าพอตัวใหญ่เนี่ยจำนวนไข่จำนวนเขาเยอะเหมาะกับการเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ
แพลงก์ต้นคือตัวน้ำตัวนี้เหรอคะ
เป็นน้ำสีน้ำของมันนะครับ
อ๋อแล้ว
อันนี้ส่องดูได้นะครับ
ตัวเล็กๆทุกคนแล้วก็วิ่งแบบกระจัดกระจายได้เวลาไปเก็บหอยแครงกันแล้วค่ะไปค่ะ
โอ้ยแค่นี้เองนี่ยืนได้แล้วเนี่ย
โอเค อุ้ยน้ำเย็นอุ้ยมาเป็นโคลนดูดลงไป
นี่ไงครับได้แล้วนี่ไง
ว้ายได้แล้ว
เห็นไหมนี่
ได้แล้วได้แล้วสองตัวเลย นี่ นี่ สองตัวแรกค่ะแล้วขาวมากเลยอ่ะพอกผิวได้ไหมคะอุ้ย ก็พอกไปเลยสิคะ
ครับต้องเอามือคลาดอย่างนี้มือคลาด
คาดตามผิว
อ๋อค่ะอ๋อ
อย่างนี้มือทำมือเหมือนคลาดนะครับ
อ๋อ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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ทำมือเหมือนคาด
ทำมืออย่างนี้ทุกคน เหมือนเกาอะ
เออ เออเหมือนเกา
เยอะเลย
เหมือนเกาใช่ใช่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจอยังครับ
เจอยังเจอยัง
อุ้ย
โอ้ย
เก็บผิดวิธีมาตลอดสรุปนี่ให้ดู
เพราะว่ามันไม่ได้ลึกนี่
นี่ อุ้ยนี่ตัวใหญ่มากแต่เหลือฝาเดียว
เออเหลือฝาเดียว
อันนี้พิการ
นี่อันนี้ตัวใหญ่นะ
แล้วพอเวลามัน
นี่ค่ะงมหอยแครงเองครั้งแรกในชีวิตค่ะทุกคนดูเสร็จแน่น้ำจิ้มซีฟู้ดรออยู่ค่ะนี่หาง่ายมาก
เราเพาะเป็นลูกออกมาแล้วเราก็เอามาเลี้ยงในบ่อจะได้ลูกพันธุ์ที่เหมาะกับพื้นถิ่นแข็งแรงแล้วก็ลดอัตราการตาย
นี่คือไซส์ส่งออกแต่ว่าถ้าอย่างหนูหลีกินแบบไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยที่ผ่านมา นี่ไซส์ภัตตาคารนะคะเราวาร์ปกันมาที่นี่เลยค่ะร้านอภิชาติซีฟู้ดค่ะมาขอคุณพ่อใช้สถานที่ลวกหอยหน่อยของหนูเอาเลือดลวกไปคนไปนะคะ
แล้วเดี๋ยวดูว่า
เอาน็อกไปเลยใครที่มาเที่ยวฟาร์มนะคะแวะมาทานอาหารที่นี่ได้เลยอาหารทะเลสดแน่นอน หอยแบบเต็มเปลือกเต็มตัวมากเลยดู สดแน่นอนเพราะเก็บเองกับมือนะใครน้ำลายแตกกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยค่ะ สดมากเลยกินหมดแน่เลยงมเอง มันเด้งมันกรุบอยู่แล้ว แล้วยิ่งได้น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานกำลังดีคือแบบเป็นคล้ายๆยำหอยนางรมอ่ะแต่แบบเป็นหอยแครงแล้วก็แบบ พอดีมากหอมน้ำพริกเผา
ปัจจุบันนะครับโครงการของเราเนี่ยสามารถเพาะพันธุ์หอยแครงได้แต่อยู่ในระหว่างขั้นตอนการอนุบาลและเลี้ยงจนถึงขนาดที่สามารถนำไปปล่อยเพื่อลงเลี้ยงเป็นหอยที่เอาไว้บริโภคต่อไป
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์ เนื่องจากว่าผมนะครับได้นำความรู้ประสบการณ์จากกรมประมงที่มีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะพันธุ์หอยทะเลนะครับและนำมาประยุกต์นะครับใช้ในการทำงานส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถที่จะมีลูกพันธุ์หอยแครงนะครับที่เป็นพันธุ์พื้นถิ่นนะครับหรือว่ามีการปรับตัวให้สามารถดำรงชีวิตแล้วก็เติบโตนะครับสร้างรายได้นะครับแล้วก็เป็นทางเลือกของอาชีพการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งอีกอาชีพหนึ่ง
วันนี้ได้ลงไปเก็บหอยแครงกินเองบอกเลยว่าสนุกมาก ขอให้งานวิจัยครั้งนี้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ จะได้เป็นข่าวดีให้กับคนที่ชอบกินหอยแครงกับหนูหรี่แล้วก็ผู้ประกอบการทุกท่านเลยค่ะ ที่สำคัญเลยต้องขอขอบคุณทางสวกด้วยนะคะ ที่ให้ทุนสนับสนุนงานวิจัยในครั้งนี้ค่ะนี่หนูหรี่ขอตัวกินหอยแครงต่อก่อนค่ะ บอกเลยว่าแซ่บมากร่อยแรงไปแล้วค่ะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ร่อยๆเวอร์